ที่สิเกิดมากับการแสดงครับ ออกสู่สายหูสายตา อีพ่ออีแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสะแบง พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม สู่ผู้สู่คนครับ ศิลปะหมอลำยังโดดเด่น และยังเป็นมรดกพี่น้องชาวอีสาน ที่ร่วมกันสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล รถแห่เซฟมิวสิกร่วมสืบสานตำนานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์ผลงานร่วมสมัย มอบเป็นความสุขให้พี่น้องแฟนๆ ทั่วทิศทาง กราบขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ ครับ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนทองคูณ ศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก จากสำนักงานบ้านเลขที่ 78 หมู่ 12 บ้านคูด ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ติดต่อการแสดงโทร 083 667 8476 ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ปีฤดูกาล
หลังจากมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นวันที่ 28 ลูกหลานพักหนึ่งมื้อนะครับ 29 อยู่ที่วัดบ้านเชียงยืน ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ วันที่ 29 แล้วก็ 30 อยู่ที่งานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม วันที่ 1 เดินทางลงกรุงเทพมหานครครับ มื้อแรกแหกหมานการออนทัวร์รอบที่ 1 ฤดูกาลที่ 10 วันที่ 2 อยู่ปากทางเขาเตาโร่พัทยาครับ วันที่ 3 อยู่ที่ลานจอดรถตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ วันที่ 4 อยู่ปากทางบ้านเก่าพานทอง วันที่ 5 สามแยกพระประแดงอาเขต แล้วก็วันที่ 6 อยู่ที่ตลาดกินซ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ออนทัวร์กรุงเทพมหานครรอบที่ 1 ฤดูกาลที่ 10 ของหมอลำใจเกินร้อยครับ สำหรับอีแม่ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ เป็นขบวนแห่ตราตั้งสัญญาบัตรพัดยศแต่งตั้งเจ้าอาวาส พระอภิชาติชยเมธี เจ้าอาวาสวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงครับ แล้วก็ตราตั้งวัดนะครับ ตราตั้งวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ เป็นได้ตราตั้งวัดถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ ก็เลยมี
ครับพี่น้อง ฝนก็ตกครับผม ถือว่าบรรยากาศดีครับพี่น้อง
อันนี้เป็นทีมของบ้านโนนสะแบงนะครับ ทีมนางรำจากวัด จากหมู่บ้านนะครับ บ้านโนนสะแบง
เพื่อความปลอดภัยของทั้งน้องน้ำแดง
บ้านมีแต่ผู้งามๆเลย กำลังออกมาแม่ ปฐมจกตาเขาอยู่ ก็เลยตื่นสวยนะ อันนี้เป็นทีมของวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงครับนะครับ ก็จะมีขบวนจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะอยู่ด้านหลังไลฟ์สดหนองคายมาแล้วนี่แฟนคลับหนองคายอีแม่เนาะอำเภออย่างแม่อำเภอเมืองหนองคายโอ้ใกล้ๆวัดหลวงพ่อเขาเปิดมาแล้วนะครับเราก็จะมีนะครับขบวน
กับผลงานโรงเรียนเซฟูสิงห์ขอนแก่นครับปีนี้ปีที่2ครับพี่น้องผมก็บนรับเชิญในด้านพี่ด้านน้องปากพลังใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับผม
อาจจะนะครับ